สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุภูสุคนสำบายดีพี่น้องฟังเราช่าง Official ครับ พอกันเศร้าโอ้สวสันว่า บ่าย วันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเข้าป่า หาเก็บผักหวานพี่น้องเดี๋ยว ต้นผักหวานให้เบิ้งพี่น้อง เบิ่งต้นผักหวานกันพี่น้อง อ่าพิกัด เขา ไอ้ ไม้แก้วนะครับพี่น้อง พิกัดเขาไม้แก้วนะครับ ครับพี่น้องให้พาเบิ่งกันผักหวานกำลังออกยอดพี่น้อง เห็นมาพี่น้อง โอ้ยมาผู้เดียวคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ พอดีข้าเจ้าบอกว่าเขาไม่แก้ว ไอ้ผักหวานออกสันว่าเลยมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งคุณ โอ้ยยอดงามๆเลยพี่น้องไปเดี๋ยวพาเบิ่งครับพี่น้องไปไป ไปพี่น้องไปหาเบิ่งกันต่อ ไปพายางหาพี่น้องบ่เคยมาดอกพี่น้องแต่ว่า ข้าเจ้า บอกว่ามันจะมีทางขึ้นอยู่สันว่ามากอะ สุ่มๆเอาล่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับ จุดที่ถนนอ่า สายสามสาม สามสี่สามสามหนึ่งเนี่ยพี่น้องจำไม่ได้ทาง ไอ้ กลับบ้านเนี่ยพี่น้อง โคราช โคราชระยองครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปย่างหากันพี่น้อง ย่างหาต้นผักหวานกันเด้อพี่น้องโอ้ยผุนต้นหนึ่งพี่น้องผุน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งไป ฮะพี่น้องมาหอดแล้ว มียอดให้เก็บบ่นี่โอ้นี่ครับ พอได้เล็บอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บเอากันครับ ยอดก็พอได้อยู่พี่น้องงามๆยาวๆเลยนี่ ยอดพอได้อยู่พี่น้องเพีย เก็บกันพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เนี่ยโอ้พอได้เก็บอยู่พี่น้องเลย บ่เคยมาดอกพี่น้อง ข้าเจ้า บอก พิกัดกันเลยมาครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ละ ย่างสุ่มเอาละพี่น้อง บ่หูต้นคือข้าเจ้าเนาะ อยากกินแกงผักหวานใส่แหนงหน่อไม้ครับ เลยสิ มาเก็บเอากันเนี่ยพี่น้องเดี๋ยว โน้มมันลงก่อน แล้วพี่น้องเบ้ายอดไหมอวบเลย บับ บับ เอาเสียงข้าเจ้ามาเก็บผักหวานพี่น้องอัน พากันมาหยังครับ คือบ่ได้ยินล่ะ คือมีสัญญาณตอบรับ เอ้ยถามข้าเจ้ากับบ่ตอบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว พูนข้าเจ้าอยู่พุ่น พุ่น อันพากันเก็บผักหวานบ่ครับ นะ ห่วย ซุ่มนี่ขึ้นยิงเถอะวะ คนถามบ่ตอบเลยไหมพี่น้อง หมู่เจ้ามาเก็บผักหวานเตี่ย ได้บ่ ว่ายคอยถามก็ยังบ่ตอบก็ยิ่งแท้สันเด้อ อะพี่น้อง เลี่ยมกันพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับยอดมันพี่น้องเบ้ยอดผักหวาน พอได้เลี่ยมอยู่พี่น้องยอดพร้อมงามกำลังแกงเสียบหน่อยพี่น้อง ยอดตันเท่ากับเก็บมันละ ไว้ข้าเจ้ามาเก็บอีกเนาะพี่น้อง ยอดได้ย่างสิเก็บเนี่ย เก็บครับพี่น้อง เก็บ เก็บเนี่ย มีอีกไหม ก็เล็มเอาเลยพี่น้องเอ้ย คือบ่เคยมาเนาะ พันนี้ข้าเจ้าต้องไปข้าเจ้าเป็นคนอยู่นี่นะครับข้าเจ้าเก็บอยู่ปูน ไปล่ะ ปูนพี่น้อง ข้าเจ้าเก็บไปทางปูน เดี๋ยวจังหน่อยพาย่างไปเบิ่งเพิ่นนี่แหละครับเฮา ย่างไปหาต้นผักหวานกันพี่น้อง ย่างสุ่มเอาเลยพี่น้องเอ้ย นู่นถนนครับพี่น้องมองเห็น ถนนครับ ไปหาต่อ นู่นพี่น้องเห็นบ่ครับเพิ่นเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง ข้าเจ้า ครับ ข้าเจ้ามาสองคนครับพี่น้อง แม่กับลูกไงบุครับ เจ้ามาเก็บผักหวานครับ อันต้นผักหวานทั้งทั้งไหนก็มันหลาย ต้นผักหวานทั้งไหนมันหลาย หมู่เจ้าเป็นคนอยู่นี่บ่ หมู่เจ้าคนอยู่แถวนี่เตี้ย แม่นบ่ เพิ่นคือว่าผักหวานออกหลายแท้ทั้งไหนมันหลาย ต้องขออภัยเด้อพี่น้องถามกับเจ้ากับเจ้าบ่ตอบ เจ้าอยากยิงอยู่ บ่เป็นหยังนะพี่น้องย่างหาเอาก็ได้ดอกเนาะ ไปเฮา ย่างหาเรื่อยๆไปครับ พาไปย่างหา นะพี่น้อง พาย่างหาครับ จักอยู่ไสเด้อบาท นะพี่น้อง มองหาซอยเนี่ย เออแล้วเจ้าย่างเป็นเป็นทางเด้พี่น้อง แล้วเจ้าย่างมาผักหวานบ่กันเป็นทาง ต้นผักหวานคือบ่มีบาทเนี่ย เออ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 หมดกัดหู ใส่นอต้นผักหวานพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นกระสิทายพี่น้องเบิ้งอ่ะ นี่พี่น้อง ผักหวานเห็นแล้วพุ่นยอดงามเลย นะครับพี่น้อง แต่ยอดงามเลยครับเดี๋ยวเก็บกันครับพี่น้องไป อ่าพอแล้วพี่น้องพุ่นยอดผักหวาน แต่ยอดงามเลย บวบเลยมาได้พี่น้องเก็บผักหวานนำกัน เขาไม่แก้วได้ครับพี่น้อง ฮึบฮึบ พุ่นนะ เอ้ยยอดไหม ยอดยาวๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ้งเก็บกันพี่น้อง ช่วงนี้ สองแม่ลูกกันแป้งไหนรู้ครับ ถามก็บ่อยาก เว้านำแม่ครับ ย่านผมว่า เห็นหน้าตาคือโจรเนาะพี่น้อง เดี๋ยวโอ้ บ่มี คนมาเห็นบ่ต้นนี่พี่น้อง ยอดจะแก่แน่ล่ะ อืม เดี๋ยวพี่น้องผมเก็บให้แล้วกันเด้อเดี๋ยวจังมาดูผลงานพี่น้องมาเก็บอีกต้นหนึ่งกระดุนหมดแล้วพี่น้อง เก็บอีกต้นหนึ่งครับนี่ ยอดงามเลยน่าเนี่ยทำคลิปเลยพี่น้องพอดี อยากกินแกงผักหวานมาว่าสินั่นก็เลยพอดีได้เก็บก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ้ง ห่างหายไปโดนนะครับตั้งแต่เก็บบักโม่พละพี่น้องเอ้ย ยอดผักหวานพี่น้อง แกงกุบกับมันกิ้วเลยเนี่ยเห็นไหมพี่น้อง ขึ้นไปพุ่นเดี๋ยวเก็บให้เบิ้งกันพี่น้อง เก็บกันได้พี่น้องโอ้หมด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 เห็นไหมครับ หมดลุ่มหามละเดี๋ยวเก็บกันพี่น้องเดี๋ยวจะสรุปผลงานให้ดูครับ พอได้อยู่นี่พี่น้อง พอได้อยู่บัดนี่ ต้นเริ่มเห็นทีแล้วพี่น้องผลยอดยาวๆเลย นะครับพี่น้องขึ้นมาพูนพูน พูน เห็นเม็ดครับพี่น้องเสีย ยอดยาวๆเลยพี่น้อง นี่เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อพี่น้อง เก็บแล้วก็สิ กลับไปแล้วพี่น้องฝนที่ตกแล้วครับ ฝนที่ตกแล้วครับผมไปเก็บกันครับพี่น้อง ให้ดูพี่น้องยอดยาวๆงามเลยครับ นี่ครับ ครับ เก็บปกติกี่ต้นได้พี่น้องเห็นบ่ครับเต็มตาละผักหวาน เดี๋ยวเก็บต้นนี้กันพี่น้อง เก็บต้นนี้ก่อนเด้อตั้งสี นั่นครับไปนู้นต้นหนึ่งอยู่พุ่นครับพุ่นข้างหน้าเดี๋ยวจะไปเก็บอีกครับเก็บขึ้นไปนี่แหละพี่น้อง เอา ขอเก็บก่อนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับ ครับพี่น้องเต็มตาแล้ว มันจะยอดงามเลยพี่น้องพุ่นนะ ยอดงามใบใหญ่ๆ ต้นหน่อยมันพี่น้อง ต้นหน่อยมัน หาปลาทั่วแล้วครับพอบรู้ พอรู้จักว่า ต้นใหญ่ต้นนั้นมันอยู่ไสครับพี่น้องย่างหา รอเอาเมื่อย นะครับเดี๋ยวเต็มตาเราละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับหลังจากห่างหันห่างหาย มานานนะครับ เก็บบักโม่แล้วก็เลย บ่ได้ถ่ายคลิปอีกพี่น้อง วันนี้ได้มาเก็บผักหวานแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งครับ กำลังแกงแซ่บเลยพี่น้องนี่ใบงามๆผัดก็แซ่บพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ยอดโอ้ย ยอดงามเต็มตะกร้าครับพี่น้อง เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ